บู๊ยครับพี่น้องด่างหนาว
เพื่อน
นะครับด่างนี่โอ้เฮาก็มากัน อุ้ยจะบอก เบิ่งครับพกเอาบาทแล้วเป็นโลนี่โอ้ย บ่ต้องไปใส่เลยครับเนี่ย ยก เจ้าเอาอยู่นี่แล้วครับ
เนาะจ่อด้วยนี่เนาะ ไพ่บึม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 มา
เห็นนะโอ้ยโดดกลายไป2 3โอ้ยครับพี่น้อง
ต้องเหลือ10ละบัดนี้ นี่มันโตเก่ามันโดดดู มันโดดหลายเทื่อ
เขาแล้วกระโดดออกเขาแล้วกระโดดออกอยู่นี่วะ
ว่ามันสิพอ10ยังบ่พออยู่ นี่หัดแก่มักม่วง
นะครับเดี๋ยวผมยิงเข้าไปไล่ครับบัดนี้ ยังมีอย่างบ่ในอุ้มเนี่ย โอ้ยปลาเต็มอยู่ครับพี่เป้า
เอาเลยเด้อ
อย่าพาครับพี่เป้าเอาแล้วบ่
เอาแล้วนี่ โอ้
ปลามันอยู่ในเหือไหมนี่มั้ย ปลาครับพี่น้องครับเบิ้งปลาเขาไปต้องแล้วซื้อนะครับนี่มันได้ไล่ออกมาอยู่ปลาอุ้ยบาทเนี่ย เอา บ่ต้องไปใส่แล้วครับนี่ ป่ามันอยู่ในอุ้มนี่แหละครับบางอย่างนี่เขาไปต้องโอ้ยเต็มอยู่
เข้ามาอยู่มันต้องอยู่ในนั้นว่ามันยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับอยู่
เดี๋ยว นะครับเบิ้งครับพี่น้องอุ้ยตอนซ้อนนะครับถือบาทเนี่ย มันได้อะไรอย่างหลายยงยาเนี่ย ปาด
กล้ามขึ้นแล้วเออ กล้ามขึ้นแล้วกล้ามขึ้นแล้ว
นี่ครับตักยังโมเบิดนะครับโอ้ยแต่เพี้ยนปะนินก็ออกมาตอนนี้ มันเข้าไปรี่อยู่ในหันเบิดนะ
โอ้ย เมื่อย
ตั้งไหมครับตั้งไหมเดี๋ยวที่เขาไปไล่อีกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเขาเศร้าเมียก่อนเดี๋ยว
ครับผม เดี๋ยว <laughs> ให้คนยกเข้าเมื่อยก่อน
โอ้ย เมื่อย
เบิ่งครับโอ้ยบาทเดียวครับพี่น้องป๊าด พร้อมเราบอกนะครับเดี๋ยวยีได้เข้าไป
ฮ้อน
บึงครับอุ้มนี่ครับ
บ่ต้องแห้งโจะซูนเท่าละหน่อย
ซุนเท่าหน่อยบ่ครับ
เอา เอาโดน
ได้ครับ ยกมือนะครับ ออกไปเบิดยังฮือมีอยู่ โอ้ยมีอยู่ครับ
โอ้เป็นนางสั่ง
ยานี่ก็บ่ได้ไล่คักนะ
บานเลยเขาซูนมันตื่น
บาดแรกแล้วมันตื่นออกมาบางยานี่ แต่ขั้นก็ไล่ดีๆมันก็สิออกอยู่ได้ครับ
ช็อตเด็ดเลยว่างานนี่
ช็อตเด็ดเลยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ออกมาในปลาหอดกับท่าน <coughs> เอาตั้งไหมครับ โอ้น้ำเลือกบ่ครับ
แมน
เขาไปไล่ไหมครับผมใส่ห่มบักตะกบเนี่ย
โอ้คะแนนจะดึงด่างนั้นเนี่ยอยู่ไทยได้ดิครับ แมน
โอ้โหอีกแล้วปาด
มาพี่แมวบอกกันมาเอาด่าง
โอ้ตะเพียนไง
นี่แมวบอกกันมาเอาเนี่ย บอกกันมาเอาสะดุ้ง
สองเลยครับตะเพียน
จะไปวนอยู่หันนี่บ่มันวนจะขึ้นกรุงไปทับหมูดิ พี่มักขึ้นเวทีที่มันเป็นปลาขาวพี่
เนาะ
คันว่าเอาแต่พอคู่ยกนี่ ไม่ได้อยากได้อยุสะดุ้งซีนี่
โอ้รอบนี้ ปลาไอ้ตะเพียนปลานี้มันออกมาแล้วครับ
เอามาเบิดได้แม่ เอามาเบิดคือด่างอยู่หัน ด่างนึงก็มีในแม่อยู่หันเส้นเดียว ลุงเส้นเดียวก็มีอยู่หันมีเบิด เก้าศอก10 ศอก ฮะ มันเต้นแล้วมันอยู่ที่คนมาพามันสิย่างไปสิ แต่หาไล่นั่นตั้งไล่แต่มัน
โอ้ไหลปลาตะเพียนออกนะครับ
ไปหนุ่ยเราพออยากลงเราว่ามันนั่น
ปลาตะเพียนนี่เขาปลาเขาเหอะอย่างเดียวเลยส่วนปลาส่วนเหอะอย่างเดียวเลยปลาตะเพียนเนี่ย
เราว่าย่าน เข้าไปอีกเราพอดีเพื่อนว่าอยากพาขอบไก่ ขอบเบ็ด
นะครับเดี๋ยวตั้งไม้ไล่อีกรอบครับผม ไล่เอามันเบิดเลยในอุ้มเนี่ย
พาโดนเนาะพาเบี้ยนแล้วมันกระโดนแล้วเนาะก็ลงเลยนั่นแหละ เลิกที่มองนี่ อ้อมมาพี่
นี่ครับโอ้ยบาทเดียวครับผม ไก่เต็มเข่งแล้วครับผม
สามจ้ะ ตัวนี้สามเซน
เดี๋ยว เอาแล้วครับ เดี๋ยวก็เข้าไปไหม
เฮ้ยมา
มาครับยกเลยครับ ได้ยักช็อตบอลนี่ช็อตเด็ดเนี่ยเอา
หาญี่ปุ่น กลุ่มใหญ่
เอ้า
โอ้ยโดดไกลไปทางนี้
หายกอีหมอยกห้าห้องแห้งนะเป็นหยังเกิน
โอ้ยปลานิลออกมาแล้วครับ ปลานิลปลาตะเพียนออกจากเหือ ปลาขาวนี่สงสัยตื่นไปหมองอื่นละ